พวกพี่จะมาแนะนำศัพท์คำว่า catch up กับ touch base ที่แปลว่าวกกลับมาคุยกัน ส่วนสองคำนี้เราใช้กันอย่างไรเรามาดูสถานการณ์ตัวอย่างกันก่อนนะคะ
Hey, I gotta run. I'm running late for my next meeting.
Sure, let's catch up again next Monday.
Cool. I'll see you on Monday.
ในประโยคตัวอย่างใช้คำว่า catch up ที่แปลว่าคุยกัน ฟังแล้วไม่ค่อยเป็นทางการ casual ไปหน่อย แต่ถ้าเป็นการคุยกันเพื่ออัปเดตเรื่องโปรเจกต์ เปลี่ยนจากใช้ catch up มาเป็น touch base กันได้นะคะ
Sure, let's touch base again next Monday.
ข้อดีคือ touch base ฟังแล้วมีทั้งความเป็นมือโปร และไม่กดดันเท่ากับ discuss report หรือ update ข้อเสียและข้อควรระวังก็คือ touch base เป็นสำนวน โดยที่คำ base เป็นคำนาม แต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งคน เราก็ยังใช้คำว่า base เหมือนเดิม We touched base ไม่ใช่ we touched bases สำหรับใครที่อยากเรียนภาษา Business English พี่จินดาขอแนะนำให้ทุกคนเข้ามา follow us ในเพจ Facebook นะคะ Come and touch base with us on our Facebook page. แล้วเจอกันใหม่ใน On the Job English ตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ Adios.